ว่าตอนนี้เราไปดูน้องอ้นกับน้องตั้มกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็แอบถ่ายแบบเอ่อไม่ได้แอบละค่ะช่วงนี้ก็ถ่ายแบบโปรโมทซิงเกิลนะคะ
ไม่ถ่ายแบบ
แล้วก็เย็นนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะที่ศรีนครินทร์นะคะ
ฮะ อืม
เอ่อซีคอนศรีนครินทร์เราไปดูกันดีกว่า แล้วก็เพิ่มเติมให้เลยสำหรับใครที่อยากดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็คิดถึงหมากกับเบลล่านะคะ
ใช
จะรักจนกว่าจะรู้นั่นเองนะคะ
่
ก็เป็นสิ่งที่ไปถ่ายมาวันนั้นเบื้องหลังนะคะ
อืม
ก็ไปดู
ที่มีเปียโนใช่ไหมพี่
ใช่ไปดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ลองดูซิว่าตกลงแล้วเรื่องราวพระเอกนางเอกในเรื่องนี้เสียชีวิตหรือเปล่าหรือมีจนจึงเป็นผีไหมอะไรเงี้ย
อืม ทำไมมันมีหยากไย่ด้วยเหรอพี่
ใช่ต้องไปดูต้องไปดูเพลงนี้เพราะเหมือนกันนะคะ
เออเออเออ
แล้วก็เป็นกำลังใจทั้งน้องอ้นน้องตั้ม
ฮะ มี มีเสียชีวิตแต่ไม่มีหนูมีหยากไย่แต่ไม่มีหนู
ไม่มีหนูบ้านเรามีหนูนะอืมนะคะ
ฮะ
กี่โมงนะคะ บอกด้วยน้องไอซ์ทราบแล้วว่าที่รัชดาแต่ไม่รู้กี่โมงต้องบอกเวลาด้วยนะคะ
บ่ายโมงไหมพี่ไม่ไม่ได้บอกใช่ไหม
โอ้อันนี้เป็นของไบรเนสนะคะ
ไม่แน่
ค่ะอ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าอ้นตั้มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะรักจนกว่าจะรู้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับ
สวัสดีเสาร์ครับ
ค่ะวันนี้มิกกี้เมาส์
อืม
<laughs> พามา
มิกกี้เมาส์มันสั้นไปไหมครับ
มันมันมันเสื้อแนวเนี้ย
ไม่ตอนแม่ซื้อให้เพื่อโตตั้งแต่ป
อ่ะ
.สี่ แล้วตัวนี้
ต่อ นี่
แหมแซวเลยพี่ตั้มนะค่ะวันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มาถ่ายนิตยสาร
มาถ่ายแบบ
อ๋อค่ะช่วงนี้งานงานถ่ายแบบเดินแบบเยอะเนาะ
อืม
ก็ก็ก็พอมีครับเรื่อยๆครับ
ก็มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ค่ะแต่หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องแบบแพ็คคู่ตลอดเลย
อืม
เพราะว่าถ้ามาแพ็คขี้มันจะเหม็นผมว่า
เออ
ทีมกล้องสั่นทีม พี อาร์ ก็บอกว่า
เร็วนะ
เร็วเลยว่า
เร็วมากเลยอ่ะ
มันเป็นโมกคือน้องจะบอกว่าคืออยู่คู่กันแล้วน่ารัก
อืม
นะก็แบบว่าครับคงคงคงจะเป็นแบบว่าถ่ายด้วยกันมาบ่อย
เร็วเขาเร็วเขาเร็ว วันนี้ก็เลยหอมนะอืมวันนี้ก็เลยหอม
อืม
ไม่จบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ค่ะอ๋อ
แสดงว่าแบบว่าเขาคงเห็นว่าเราถ่ายด้วยกันบ่อยแล้วพอเวลา
อ่ะ ครับ
มาถ่ายด้วยกันแล้วมันดูลงตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้พวกเราคิดกันเองครับก็แบบเวลาถ่ายมันรู้สึกสนุก
ใช่
อืม
เร็วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็เหมือนเหมือนจะเล่นเล่นกันอะแต่มันก็แบบว่ามันออกมาโอเค
เออ
มันเหมือนกับว่าเอ้ยเอ้ยแข่งแข่งกันใส่ใส่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออเอออะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไป
ใส่ท่า
ใส่อะไรใส่ท่า
ใส่ feeling กับ
เออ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 
ท่าลงไปครับ
ค่ะช่วงนี้งานเยอะพรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่คอนเสิร์ตซีคอนบางแค
ซีคอนบางแคครับ
ค่ะเคยสงสัยว่าเวลามีคอนเสิร์ตนี่ใครเป็น leader คะพี่ตั้มหรือว่าช่วยกันคิดแบบนู่นนั่นนี่
ช่วยกัน ช่วยกันเต้นดีกว่าเนาะ
ช่วยกันเต้นช่วยกันคิดช่วยแบบว่า แล้วก็พูดไปแบบว่าบนเวทีก็สคริปต์ก็ กันไปกันมาส่วนมากจะเป็น
บางทีก็แบบบางทีก็อ้อมไปบ้างกว่าจะเข้าสคริปต์ได้เรื่องอื้อหือ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง เพราะแปดคนน่ะก็คงจะแย่งกันพูดกันสนุกอ่ะ
เออแย่งกันพูดกันครับ
ปกติพี่ก็จะตามแบบก็จะเห็นว่าใครตัวชงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เห็นตัวเก้าอ่ะ
นี่
ตัวเก้าตัวเก้าคืออะไร
ตัวเก้าหมายถึงว่าแก๊งเก้านี่เขาแบบทำไงบ้างอะไรเงี้ย step ไหน
รอดูดีกว่า
อืมเราดูดีกว่า
อ่า
มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มีเต็ม
พี่อ้นพูดรู้เรื่อง
ดูเรื่องดูเรื่องพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่วยตั้มด้วย
อ๋อเหรอคะอ่าใครพูดน้อยสุดในเซตนะ
ใช่ครับพรุ่งนี้ พี่ดิว
เออเออ
อันนั้นเขาเขาเน้นเขาเน้นหน้าฮะเขายืนเฉยๆก็กรี๊ดแล้วพวกผมถ้ายืนเฉยๆไม่กรี๊ดต้องพูด
เขาเน้นหน้าเน้นหน้า ไม่คิดต้องพูดเยอะๆ
ต้องพูด
ต้องแบบว่าเออใช่ถ้าพูด
หน่อยใช่ป่ะ ต้องแซวต้องอ้อนหน่อยนึง
ใช่ต้องนะครับนะครับนี่คนถึงแบบได้ถ้า
เออเอออย่างงี้ ถึงดิวดิวเขามามาปุ๊บไม่ต้องพูดแล้ว
พี่ดิวไม่แค่อะไรแค่อย่างนี้ก็อืม
รอแล้วอืม
อ๋อเออค่ะแล้วสาวสาวสามสาวล่ะคะ
ความสาว
โอ้ยสามสาวนั่น
แนวไหนอ่ะ
เต้น
เต้นเต้น
สามสาวเขาจะแนวแบบ จิกจิก
เชลินเนี่ยเขาก็จะมาแบบเซ็กซี่นิดนึง
เออแบบว่าอะไรนะ
น้องดีก็จะมาแบบเออเออจุงเบ
จุงเบ ยจุงเบ
ยเออ
ย
น้องดีก็จะมาแบบเออน่ารักน่ารักของน้องสไตล์ของน้อ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช ตัวเบาๆนะครับผม
สำหรับแบมบี้ล่ะ
มันมีเขาจะเป็นผู้หญิงแบบว่า อ่อนหวานสวยหน้าดูหน้าเขาสิหน้าเขาแบบว่าสวยเขาก็มาแบบหวานหวานนุ่มๆของเขาครับ
สวย สวย อืมยิ้มอะไรของเขาครับ
แล้วพี่ตั้มพี่โอ๊ตล่ะคะเป็นผู้ชายแบบไหนคะ
แบบแขวะชาวบ้านเขาอะครับพวกผมอ่ะ
ผมก็คงจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบมอบความสุขสนุกสนานกันไปแม้ว่าจะเป็นเพลงช้าแต่ว่า
<laughs> อืม
อบอุ่นอบอุ่นครับ
อืม อุ่นจนร้อนครับตอนนี้
ค่ะ
<laughs> ร้อนไหม วันนี้
บอกเลยวันนี้เต็มมาก ครับ
ค่ะวันเปิดอัลบั้มเห็นพี่อ้นเต้นท่าชลีนได้ด้วยอ่ะทำไมเต้นเนียนขนาดนั้นนะคะ
ครับ เต้นเนียน
คือเต้นแบบไหนตัวเองเต้นหน่อยดิ
นี่เหรอ
อ๋อ
เออน้องเขาสอนไงเออ
อ๋อ
สอดกลางเวทีเลยนะ
ก็ กลางเวทีเลย
ก็เลยเต้นโชว์ไปเลย
<laughs> ครับก็
ครับ
อืม
ไม่ก็คือวันนั้นก็เขาให้ออกมาใช่ไหมว่าใครออกมา
ค่ะ
ไอ้ดิวก็ผลักเราออกมาเออเฮ้ยอะไรอย่างงี้
เออ
แล้วก็นะเอาเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
น้องก็ต้องช่วยสอนด้วยนะอะไรอย่างงี้เต้นไม่เป็น
อืม ค่ะแต่พี่อ้นเป็นคนที่เป็นคนมีคนจิ้นด้วยเยอะมากเลยพี่ตั้มจริง
ใช่ครับ
จิ้นทุกคนอ่ะ
เขาทุกมั่ว ตัวนี้ ไปเรื่อยเขาอะ
เออ
ไม่หรอกเขาเป็นคนที่
friendly เหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วเหมือนมารับฟัง
ค่ะ
รับฟังแบบว่าคนที่มาคุยก็เอออืมอืมอืมเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหา
เออ
แต่คนไม่ค่อยจิ้นกับผมหรอก
เออเพราะว่า
ผมปากเสียไง อะไรไม่อะไรแบบว่า เราแบบไม่ไม่ชอบหรืออะไรเราพูดเลยไงคนก็จะแบบว่าอุ้ยไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า กลัวใช่ไหมคะ
ตามตามมันจะแบบ
ครับ
โอ้ช่างมันดีอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
เออ
อืม
ผมจะแบบว่า
ค่ะ
ปัดปัดไปเลย
ถ้าแบบว่าไม่ชอบก็พูดเลยทำอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างอย่างเอ่อกระชลีนก็มีแบบโอ้ยคนกรีดกราดมากมายวันนั้น
ก็ก็คิดกับทุกๆคนแหละครับไม่ใช่เจาะจงกับเชอรี่หรอก
เออ
ครับ
ค่ะรู้สึกไงที่แบบจิ้นทุกคนทุกคู่ ทุกอย่าง
<laughs> ก็ตอนแรกก็คิดว่ารู้สึกเราเฮ้ยทำไมเรามั่วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ก็ก็รู้สึกดีครับที่ทุกคนให้เรา ไปคู่จิ้นกับทุกๆคน
อ่า
อืมก็เหมือนเขาแบบเขาคุยกับเราด้วยอ่ะ
ค่ะ
บางทีเขาก็มีแบบ บางทีแบมบี้เขาก็มาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาแบมมี่ด้วยเนาะอืมพี่ดิวอีก
อืมก็มาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็รับฟังทุกเรื่องอ่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เขาก็จะแบบอย่างที่เขาบอกอ่ะ
เอยค่ะอืม
อืม
ใช่เราเราเราก็ฟังแต่เรา เราฟังแล้วเราพูดเลยไงอันนี้ฟังแล้วเราอืมอืมอืมก็
อ่า
อืม
เออใจเย็นนะ
เออก็แบบก็แบบ
ยัง
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังให้กำลังใจมากกว่า
นี่ไปตรงดิ่งเลยไง
ดิ่ง
แบบว่าเอ้ยไม่ได้นะทำไมก็ต้องงี้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยแบบว่า
อืม มีใครครบเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยมีคนคบ
สรุปไปเลยง่ายๆไม่ต้องออกแซวเล่นเขาเฮฮากันค่ะ
อืม อืม
ส่วนพี่อ้นสนิทใครมากที่สุดคะ
ก็สนิทสนิทกับทุกๆคนครับแต่จะคุยกับตั้มมากที่สุด
ค่ะ อืมเพราะทำงานด้วยกันบ่อยเนาะ
<laughs> บ่อย
เรียกเรียกว่าตอนนี้
เป็นคู่หูดูโอไปละ
ใช่
เออจะมีแบบเพลงคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมคะอนาคต
ต้องรอดู
ก็รอติดตามครับ
อ๋อเหรอ
รอดูว่าไม่แน่เหมือนกันครับ
ไม่แน่ครับ
ค่ะ
ก็เคยคิดๆไว้อยู่ว่าผมเล่นกีตาร์แล้วให้เขาร้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่เฮ้ยแต่จริงๆเราคนละแนวเลยนะ
เออใช่
อ้าวก็ mix ไง mix ได้ mix ได้อะไรของที่เราทำก็ได้
ได้ได้ป๊อปล็อกเราพอลองได้
อืม
เออค่ะอ่ะออกจากเดือนนี้ก็เดือนมิถุนายนบอกงานเยอะอยู่จะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างไหมคะ
มีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตอะไรนะดีเจอ่ะ
เจเฮทาม
ดีเจไทม์
เจทาม
คอนเสิร์ตดีเจไทม์กับเดอะสตาร์ปะทะเดอะสตาร์ฮะ
อืม
อ่าเดือนนี้เลยค่ะมิถุนา
ครับ
ใช่ครับผมว่าน่าจะมันแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่า
ใช่
ค่ะ
แบบว่านะพวกพี่ดีเจเขาก็จัดจ้านกันอยู่นะ
อ่า
ด้วย
เสียงกรี๊ดของเขาก็ดังนะเออ
เขาจัดจ้าน
อ่า
เออ
ฝีปากเขาแบบเราอย่างนี้
เขาเขาเก่งกว่าเราไง
เรา เราอาศัยเราร้องเดียว
เราเราต้องแบบเราต้องไปฝึกก่อนตอนนี้เราต้องฝึกก่อนครับ
เออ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  ตอนนี้ผมพยายามเปิดฟังขึ้นพวกพี่ดีเจเขาฮะ
ค่ะ
ดูเขามีมุกแล้วเขาเล่นอะไรกันมั่ง
เดี๋ยวเรา
อ่า
เวลาเราขึ้นเวทีเราได้ทัน
เราต้องไปตัดเขา
เราจะได้แอบพี่จะเล่นนี้ใช่ไหม
<laughs>
แต่อ้นคงปรุงเนื้อปรุงตัวเยอะเนาะแบบว่าพี่สาวๆขึ้นดีเจเขาชอบกันเยอะ
อ๋อก็ขอบคุณครับที่ชอบนะครับก็เดี๋ยว
อืม แต่อย่างงี้
ก็ลองเจอกัน
เจอกันเลย
เชื่อเลยก่อนวันคอนเสิร์ตสักสองอาทิตย์ไม่ต้องอาบน้ำ
อืมไม่มีอ่ะ
เออ
พี่ครับเรามากอดกันดีกว่า
เออ เดี๋ยวแฟนๆก็ติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
ติดตาม
ครับ
มันมันแน่นอน
น่าจะสนุกเพราะผมก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เรามันใหญ่
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งพรุ่งนี้ไง
นี่นี่
ก็รู้รู้แต่อันนี้มันเป็นกับพวกพี่ดีเจเขาไง
อ๋อ
เออมันดูแบบเป็นเกียรตินะเขาแบบว่าเออระดับไหนเรา
อืม
จริงๆตัวเองมีเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วยปะ
แบบว่า มี
มีเหรอ
มี วันที่แปด
อ๋อครับ
แปดมิถุนายนนี้
เพิ่งได้ตารางครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
นี่
เออ
จะถามตั้ม
อ๋อ ตารางนี่อยู่ในนี้ของผมของตื่นเช้ามาเอาแล้ว
ตั้ม
ตั้มเอ่อวันนี้ทำอะไรอ่ะใส่อะไรมั่ง
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดอะไรนึกในใจ
เออ
ไม่ใช่ตารางเหรอวะ
ก็ไม่ได้ไงถึงถาม
อ๋อไม่ช่วย
เออ
เออ
กันแหละแหมเป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามดูแล้วกัน
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่งานว่าอะไรวะ
เราเรา
ไม่ใช่
ไม่อย่าต่ำมากนะอย่าให้มันเห็นต่ำ
ไม่เห็นว่าจะครึ่งครึ่งตัว
พี่บอสขอบคุณหน่อยดิเขาเอาพงศิษฐ์มาฝากนางอ่ะ
หกสิบ